กลางปีพุทธศักราช 2490 ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยป่าลึกมีบ้านหลังหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 10 ปีบ้านไม้สองชั้นหลังนั้นถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และมอสที่เกาะตามผนังไม้สีเข้มหน้าต่างปิดแน่นสนิทแต่เมื่อยืนมองจากภายนอกกลับรู้สึกได้ถึงการจ้องมองจากภายใน ใครๆในหมู่บ้านก็รู้ดีว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวผู้มีอันจะกินครอบครัวหนึ่งพวกเขาร่ำรวยจากการค้าขายไม้และพืชผลแต่แล้ววันหนึ่งครอบครัวนี้ก็หายตัวไปอย่างลึกลับทิ้งบ้านหลังใหญ่ไว้โดยไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัย นางสำราญหญิงชราในหมู่บ้านเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ยังจำเรื่องราวเมื่อครั้งครอบครัวนั้น อยู่ได้เธอเล่าว่าในคืนที่ครอบครัวนั้นหายไปชาวบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงของสิ่งของแตกหักแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อรุ่งเช้าบ้านกลับเงียบสงัดเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งไป วันเวลาผ่านไปบ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้างจนกระทั่งหลายปีต่อมาคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง จากกรุงเทพได้ซื้อบ้านหลังนี้ด้วยราคาที่ถูกเหลือเชื่อพวกเขาตั้งใจจะปรับปรุงบ้านให้เป็นบ้านพักตากอากาศด้วยความหวังว่าจะสร้างความทรงจำดีๆในสถานที่ที่เงียบสงบและสวยงามตามธรรมชาติ แต่ในคืนแรกที่ทั้งคู่เข้าพักความเงียบสงัดที่เคยเป็นเสน่ห์ของที่นี่กลับทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจแม้จะเพลียจากการเดินทางไกลแต่พวกเขากลับรู้สึกกระสับกระส่ายเมื่อหัวถึงหมอนเสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นในบ้านโดยเฉพาะเสียงกระซิบแผ่วๆที่ดูเหมือนจะมาจากกำแพงทุกทิศทาง ภรรยาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติและบอกสามีแต่เขากลับบอกว่าเธอคงเหนื่อย และจินตนาการไปเองทว่าในความเงียบงันของค่ำคืนนั้นสามีกลับเริ่มรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็นบางสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา เมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่ยิ่งสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในบ้านมากขึ้นเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นแต่ไร้ร่างกายเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆและความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาความกลัวเริ่มเข้าครอบงำหัวใจของทั้งสองความเงียบสงบที่เคยปรารถนากลับกลายเป็นความสยองขวัญที่ไม่อาจหลบหนี ในคืนหนึ่งเมื่อเสียงกระซิบดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดสามีภรรยาได้แต่จ้องมองกันด้วยความหวาดกลัวพวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญไม่ใช่เรื่องปกติบ้านหลังนี้เก็บซ่อนความลับอะไรบางอย่างและมันกำลังเรียกร้องให้พวกเขาค้นพบ ในตอนกลางคืนทั้งคู่ตัดสินใจที่จะทำการค้นหาอย่างละเอียดในบ้านหลังจากที่ค้นพบสมุดบันทึกเก่าๆพวกเขารู้สึกว่าต้องมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกับความลึกลับในบ้านนี้มากกว่านั้น ทั้งคู่เริ่มค้นหาในห้องต่างๆด้วยความหวังว่าจะเจอหลักฐานเพิ่มเติม ภรรยาตรวจสอบห้องเก็บของใต้บันไดอีกครั้งอย่างละเอียด คราวนี้เธอพบว่ามีลิ้นชักไม้ขนาดเล็กซ่อนอยู่ภายในหีบใหญ่เมื่อเปิดออกเธอพบกับเครื่องประดับเก่าๆและจดหมายเก่าๆที่มีการเขียนลายมือที่ขาดขาด หายหายแต่ยังพออ่านได้ส่วนใหญ่เป็นการบันทึกการเงินและการสั่งซื้อต่างๆซึ่งบ่งบอกถึงการทำธุรกรรมที่ไม่โปร่งใส สามีได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องนอนใหญ่เขาไปตรวจสอบและพบว่าในห้องมีภาพถ่ายเก่าๆที่ถูกซ่อนไว้หลังตู้เก็บของภาพถ่ายเหล่านั้นเป็นภาพของครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านรวมถึงภาพของเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีท่าทางเศร้าโศกภาพนี้ทำให้เขานึกถึงเสียงที่เขาเคยได้ยินเสียงเด็กที่ร้องไห้และเสียงฝีเท้าเบาๆด้วยหลักฐานใหม่ที่พวกเขาพบทั้งคู่กลับไปหานางสำราญอีกครั้งเพื่อตรวจสอบข้อมูลและขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการปลดปล่อยวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ นางสำราญดูตกใจและเศร้าเมื่อเห็นภาพถ่ายและเอกสารที่พวกเขานำมา เธอบอกว่าเด็กหญิงในภาพคือเจ้าของบ้านคนสุดท้ายที่ถูกลักพาตัวไป พร้อมกับครอบครัวของเธอเมื่อหลายสิบปีก่อนเอาวิญญาณของเด็กหญิงยังคงหลงเหลืออยู่ในบ้านหลังนี้ และยังคงมีความทุกข์ทรมานจากการที่เธอไม่ได้รับการปลดปล่อย นางสำราญแนะนำให้พวกเขาทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ และนำความสงบสุขกลับมาที่บ้าน พวกเขาต้องทำการสวดมนต์และจัดพิธีเพื่อให้วิญญาณได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์และความอาฆาต ในคืนถัดมาพิธีปลดปล่อยวิญญาณถูกจัดขึ้นในบ้านหลังนั้น คู่สามีภรรยาร่วมกับนางสำราญทำพิธีทางศาสนาโดยเริ่มจากการจุดเทียนและจัดวางเครื่องเซ่นไหว้ในห้องเก็บของใต้บันได ซึ่งเป็นสถานที่ที่พบศพของครอบครัวที่ถูกสังหาร ในระหว่างที่พวกเขาทำพิธีภรรยารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วบ้านเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้นราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังตอบสนองต่อพิธีกรรมที่พวกเขากำลังทำ เมื่อพิธีดำเนินไปอย่างราบรื่นทุกอย่างเริ่มสงบลงเสียงกระซิบและความรู้สึกที่เคยทำให้พวกเขากลัวเริ่มหายไปบ้านเริ่มกลับมาสงบ และเงียบสงบอีกครั้งราวกับว่าแรงกระตุ้นจากความอาฆาตได้ถูกปลดปล่อยออกไปแล้ว หลังจากพิธีเสร็จสิ้นทั้งคู่รู้สึกถึงความสบายใจที่กลับมาบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวและความสยองขวัญกลับกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความสงบสุขพวกเขาตัดสินใจที่จะดำเนินการปรับปรุงบ้านให้เป็นที่พักตากอากาศตามที่ตั้งใจ การปรับปรุงบ้านเสร็จสมบูรณ์ในไม่ช้าบ้านหลังนั้นกลับมามีชีวิตชีวาและเป็นที่พักผ่อนที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งคู่และครอบครัวพวกเขายังรักษาเรื่องราวของบ้านไว้เป็นความลับเพื่อไม่ให้ความหวาดกลัวกลับมาสู่ชีวิตของพวกเขาอีกครั้ง ทั้งคู่ใช้เวลาที่บ้านหลังนี้อย่างเต็มที่พวกเขาเพลิดเพลินกับความสงบ และความสวยงามของธรรมชาติรอบๆบ้านและทุกครั้งที่พวกเขานึกถึงเรื่องราวในอดีตพวกเขาจะยิ้มและคิดว่าวิญญาณของครอบครัวที่เคยต้องการความยุติธรรมและความสงบได้พบกับความสงบแล้ว เรื่องราวของบ้านหลังนั้นกลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านพูดถึงกันในแง่ดีและเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการค้นหาความจริงและการปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน เสียงกระซิบจากอดีตอาจจะเงียบลงแต่มันยังคงเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้รู้จักความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความจริงและความสำคัญของการให้ความสงบสุขแก่ผู้ที่ทุกข์ทรมาน ในตอนกลางคืนทั้งคู่ตัดสินใจที่จะทำการค้นหาอย่างละเอียดในบ้านหลังจากที่ค้นพบสมุดบันทึกเก่าๆพวกเขารู้สึกว่าต้องมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกับความลึกลับในบ้านนี้มากกว่านั้น ทั้งคู่เริ่มค้นหาในห้องต่างๆด้วยความหวังว่าจะเจอหลักฐานเพิ่มเติม ภรรยาตรวจสอบห้องเก็บของใต้บันไดอีกครั้งอย่างละเอียด คราวนี้เธอพบว่ามีลิ้นชักไม้ขนาดเล็กซ่อนอยู่ภายในหีบใหญ่เมื่อเปิดออกเธอพบกับเครื่องประดับเก่าๆและจดหมายเก่าๆที่มีการเขียนลายมือที่ขาดขาด หายหายแต่ยังพออ่านได้ส่วนใหญ่เป็นการบันทึกการเงินและการสั่งซื้อต่างๆซึ่งบ่งบอกถึงการทำธุรกรรมที่ไม่โปร่งใส สามีได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องนอนใหญ่ เขาไปตรวจสอบ และพบว่าในห้องมีภาพถ่ายเก่าๆ ที่ถูกซ่อนไว้หลังตู้เก็บของภาพถ่ายเหล่านั้นเป็นภาพของครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านรวมถึงภาพของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่มีท่าทางเศร้าโศกภาพนี้ทำให้เขานึกถึงเสียงที่เขาเคยได้ยิน เสียงเด็กที่ร้องไห้และเสียงฝีเท้าเบาๆ ด้วยหลักฐานใหม่ที่พวกเขาพบทั้งคู่กลับไปหานางสำราญอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบข้อมูลและขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการปลดปล่อยวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ นางสำราญดูตกใจและเศร้าเมื่อเห็นภาพถ่ายและเอกสารที่พวกเขานำมา เธอบอกว่าเด็กหญิงในภาพคือเจ้าของบ้านคนสุดท้ายที่ถูกลักพาตัวไป พร้อมกับครอบครัวของเธอเมื่อหลายสิบปีก่อนวิญญาณของเด็กหญิงยังคงหลงเหลืออยู่ในบ้านหลังนี้ และยังคงมีความทุกข์ทรมานจากการที่เธอไม่ได้รับการปลดปล่อย นางสำราญแนะนำให้พวกเขาทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ และนำความสงบสุขกลับมาที่บ้าน พวกเขาต้องทำการสวดมนต์และจัดพิธีเพื่อให้วิญญาณได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์และความอาฆาต ในคืนถัดมาพิธีปลดปล่อยวิญญาณถูกจัดขึ้นในบ้านหลังนั้น คู่สามีภรรยาร่วมกับนางสำราญทำพิธีทางศาสนาโดยเริ่มจากการจุดเทียนและจัดวางเครื่องเซ่นไหว้ในห้องเก็บของใต้บันได ซึ่งเป็นสถานที่ที่พบศพของครอบครัวที่ถูกสังหาร ในระหว่างที่พวกเขาทำพิธีภรรยารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วบ้านเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้นราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังตอบสนองต่อพิธีกรรมที่พวกเขากำลังทำ เมื่อพิธีดำเนินไปอย่างราบรื่นทุกอย่างเริ่มสงบลงเสียงกระซิบและความรู้สึกที่เคยทำให้พวกเขากลัวเริ่มหายไปบ้านเริ่มกลับมาสงบ และเงียบสงบอีกครั้งราวกับว่าแรงกระตุ้นจากความอาฆาตได้ถูกปลดปล่อยออกไปแล้ว หลังจากพิธีเสร็จสิ้นทั้งคู่รู้สึกถึงความสบายใจที่กลับมาบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวและความสยองขวัญกลับกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความสงบสุขพวกเขาตัดสินใจที่จะดำเนินการปรับปรุงบ้านให้เป็นที่พักตากอากาศตามที่ตั้งใจ การปรับปรุงบ้านเสร็จสมบูรณ์ในไม่ช้าบ้านหลังนั้นกลับมามีชีวิตชีวาและเป็นที่พักผ่อนที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งคู่และครอบครัวพวกเขายังรักษาเรื่องราวของบ้านไว้เป็นความลับเพื่อไม่ให้ความหวาดกลัวกลับมาสู่ชีวิตของพวกเขาอีกครั้ง ทั้งคู่ใช้เวลาที่บ้านหลังนี้อย่างเต็มที่พวกเขาเพลิดเพลินกับความสงบ และความสวยงามของธรรมชาติรอบๆบ้านและทุกครั้งที่พวกเขานึกถึงเรื่องราวในอดีตพวกเขาจะยิ้มและคิดว่าวิญญาณของครอบครัวที่เคยต้องการความยุติธรรมและความสงบได้พบกับความสงบแล้ว เรื่องราวของบ้านหลังนั้นกลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านพูดถึงกันในแง่ดีและเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการค้นหาความจริงและการปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน เสียงกระซิบจากอดีตอาจจะเงียบลงแต่มันยังคงเป็นบทเรียนสำคัญที่สอน ให้รู้จักความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความจริงและความสำคัญของการให้ความสงบสุขแก่ผู้ที่ทุกข์ทรมาน